ครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำนะครับวันนี้ เจอกันอีกแล้วกับผมนะครับครูลอตเต้กับรายการครูจะเที่ยว <laughs> ช่วงนี้ก็เที่ยวใกล้บ้านครับผม ออกไปใส่บ่ได้ย้อนว่าโควิดนะครับ ไม่ทราบว่าใครฉีดวัคซีนกันแล้วได้กี่เข็มแล้วนะครับ อ่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับเป็นวันที่เราออกทริปกันทริปเล็กๆนะฮะมากับเพื่อน เพื่อนคนนี้ก็เรียนมากันตั้งแต่สมัยมัธยมนะฮะ ก็ได้เจ้าคาตานะนะฮะโอ้โหตำนานที่กลับมา เขาเรียกว่า มาเกิดใหม่อีกทีกับพร้อมกับเทคโนโลยีแบบสุดๆเลยนะฮะกับเจ้า suzuki katana นะ กับแบรนด์แชมป์โลกนะครับ โมโต จี พี อ่าวันนี้นะครับก็ เป็นการทำการแข่งขัน โมโต จี พี อีกสนามนะฮะ ถามว่าวันนี้อากาศดีไหมบอกว่า ดีจนไหมนะฮะ <laughs> แดดนะพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้านี่ผมไปปั่นจักรยานนะครับ ปั่นจักรยานช่วงตีห้านี่โอ้โหสว่างโล่ตีห้าครึ่งนี้แดดออกพ่อแม่พี่น้อง ตะเว้นดวงบางไง อ่าเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะฮะ ตำนานที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะฮะ กับเจ้า suzuki katana ที่แปลว่าดาบ จะมาดูว่ามัน แหลมคมขนาดไหน นะ กราบสวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมกับเจ้า suzuki katana นะดาบแห่งญี่ปุ่น หรือคนไทยชอบเรียกว่า ไอ เค ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในร่างสมบูรณ์นะครับ พร้อมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ช่วยในการขับขี่แบบจัดเต็ม และกลับมาในครั้งนี้พร้อมกับหัวใจใหม่ จากเครื่องยนต์เจ้า จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หรือ เค ห้า ซึ่งค่ายคนบ้านี้รู้กันดีว่ามันแรงแค่ไหน พร้อมกับการปรับจูนให้เหมาะกับการขับขี่สไตล์ Naked นอกจากหัวใจใหม่ขุมพลังใหม่แล้วนะครับ ยังได้รับเทคโนโลยีที่ช่วยในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมดในการขับขี่ที่มีให้เราเลือกนะครับ ตัวช่วยป้องกันเครื่องยนต์ดับนะครับ เวลาเราใช้รอบต่ำๆ หรือแม้กระทั่งช่วงล่างระบบเบรกของ Brembo นะครับ ช่วงล่างก็ปรับได้แบบ Full Adjust เลยให้เหมาะกับน้ำหนักของผู้ขับขี่ ตัวรถได้รับการพัฒนาใหม่หมดจด แต่ยังคงเอกลักษณ์เจ้าคาตานะมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ตัวเฟรมรับการพัฒนาให้มีน้ำหนักที่เบาลงง่ายต่อการควบคุมสำหรับผู้ขับขี่ แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับสำหรับเจ้า suzuki katana เนี่ยต้องเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์มาบ้างนะครับ ถึงจะควบคุมขุมพลังของเครื่องยนต์ใหม่นี้นะครับ ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าค่ายคนบ้าเนี่ยมันแรงแค่ไหน ถือว่าขี่ง่ายนะฮะโอ้โหท่อเดิมแม่งยังลั่นก็ใช้ความเร็วไม่ได้นะ ช่วงนี้หน้าฝนนะฮะ ดินก็ค่อนข้างจะมีตกค้างอยู่ถนนเยอะนะฮะ ทรายอันตรายมาก ก็ถือว่าคุมง่ายฮะสไตล์ naked แต่ลมปะทะก็เยอะตามมาด้วยเหมือนกันนะฮะเวลาใช้ความเร็วสูงๆ ก็ลองพอหอมปากหอมคอครับ รถค่อนข้างใหม่ <laughs> เดี๋ยวเกรงใจเจ้าของ ครับก็จบกันไปแล้วสำหรับทริปการไปทดสอบเจ้า suzuki katana นะฮะแห่งค่ายคนบ้า <laughs> บ้าจริงๆนะครับเป็นถือว่าเป็นรถที่ขับขี่สนุกเร้าใจควบคุมง่ายนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ยังไงก็ขอกำลังใจในการกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสำหรับช่องครูจะเที่ยวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับครั้งต่อไปจะเป็นทริปอะไรจะเป็นคลิปอะไรที่จะลงในช่องก็กดติดตามไว้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม อ๋อ ลืมตังทอนขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ